เราได้ไม้ยึดซี่ลูกกรงแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเลือกไผ่ลำใหญ่ๆที่เราจะไปผ่าเป็นซี่ลูกกรงครับนี่ครับตัดลงมาแล้ว แต่เราจะไปผ่าเป็นซี่ลูกกรง ไผ่ลำใหญ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเลือกไปผ่าเป็นซี่ลูกกรงเลยครับเนี่ย มีลำใหญ่ลำเล็กเลยครับ แล้วแต่ไม่ใช่ไผ่ตันนะครับไผ่ตันเราผ่าเป็นซี่ลูกกรงผ่ายากต้องเป็นไผ่ลำอย่างนี้แหละครับเนี่ย ผ่าง่ายครับเนี่ยผ่าเป็นซี่ลูกกรง นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ได้แล้วครับแล้วก็เลือกเอาไปทำ ผ่าเป็นซี่ลูกกรงครับมีทั้งลำใหญ่ลำเล็กครับใช้ได้ครับวันนี้ก็มาทำกรงไก่ต่อนะครับวันนี้ก็จะมาทำซี่ลูกกรงนะซี่ลูกกรงไก่ทำจากไม้ไผ่ก็ไปเอาไม้ไผ่มาแล้ว ไม้ที่จะทำเป็นซี่กรงหรือลูกกรงไก่นะครับความยาวของแต่ละซี่นะก็ประมาณ33 นิ้ว เพื่อที่เราจะมาผ่าเป็นซี่ๆนะครับ ซี่กรงไก่ ซี่ลูกกรงนะจะใช้ความยาวประมาณ33 นิ้วนะครับนี่ครับ ประมาณเท่านี้นะครับ33 นิ้วครับ ซี่ลูกกรงที่เราจะใช้นะครับยาว33 นิ้วนะครับ33 นิ้ว นะครับ33 นิ้วนะครับซี่ลูกกรงที่เราจะใช้ นี่ครับเราก็ได้ แล้วนะครับ ลำไม้ไผ่ที่เราจะผ่าเป็นซี่ๆนะครับนี่ครับที่เราจะผ่าเป็นซี่ๆ เราก็ได้แล้วนะครับลำไม้ไผ่ที่จะผ่าเป็นซี่ๆนี่ครับถ้าไม้ไผ่ลำใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่เราก็สามารถจะผ่าเป็น4ซี่ได้เลยกรงไก่แต่ละด้านที่เราทำก็จะใช้ซี่ไม้ไผ่ประมาณ20ซี่ต่อ1ด้านเราก็ต้องใช้ไม้ไผ่แบบนี้ประมาณ5อันต่อ1ด้านนะครับแล้วถ้าสมมติ4ด้านเนี่ยเราก็ต้องใช้แบบนี้20อันนะครับผ่าเป็น4ซี่ได้เลยไม้ไผ่มันก็มีลำเล็กลำใหญ่นะครับไม่เท่ากันนะครับอย่างเล็กก็มี แต่ต้องเป็นไม้ไผ่กลวงนะครับต้องกลวงอย่างนี้นะครับต้องกลวงอย่างนี้นะครับต้องเป็นไม้ไผ่แบบกลวง นะครับลำเล็กลำใหญ่ไม่เท่ากันอย่างนี้แบบกลวงนะครับอย่างนี้ก็จะผ่าได้ประมาณ2ซี่นะครับอย่าให้เป็นไผ่ตันนะครับไผ่ตันเนี่ยจะผ่าลำบากนะครับอันนี้ก็กลวงฮะกลวงอย่างนี้นะครับแต่ถ้าผ่าดีๆจะได้3ซี่ส่วนลำใหญ่อย่างนี้ทั้งหมดนะครับด้านหนึ่งก็จะใช้5ลำยาว33นิ้ว5ลำถ้าทั้ง4ด้านก็ต้องใช้ทั้งหมด20ลำก็มีเล็กมีใหญ่ปนกันไปครับนะครับเดี๋ยวก็ลงมือผ่า นี่นะครับอันนี้ ลำใหญ่หน่อย นะครับนี่ก็จะได้ นะครับ4ซี่ถ้าผ่ามันเล็กลงวันนี้หน่อยก็ได้ถึง5ซี่เลยนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้นะครับ ลำเล็กลงมาหน่อยนะครับนี่ลำเล็กลงมาครึ่งเกินครึ่งครับอันนี้เราก็สามารถผ่าได้ถึง2ซี่ครับอันนี้ก็ได้แค่2ซี่นะครับ ลำเล็กนะครับ ก็ได้ประมาณ2ซี่นะครับ นี่ ครับลำเล็กก็ได้2ซี่นะครับลำใหญ่ก็ได้4ซี่รั้วหนึ่งนะครับก็ประมาณ20ซี่นะครับ20ซี่ ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ทำให้เสร็จภายในทีเดียวนะครับ ว่างเมื่อไหร่ครับก็ทำเมื่อนั้นนะครับค่อยๆทำไป ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่งานฝีมือครับทำเองใช้เองครับ ใช้ประมาณ20ซี่นะครับต่อ1ด้านนะครับ โอเคครับผ่าเรียบร้อยแล้วดูสิครับไม้ที่เราผ่าเป็นซี่นะครับสำหรับทำกรงไก่ด้านหนึ่งใช้20ซี่แล้วก็บางด้านก็เกินนะครับ21ซี่บ้าง22ซี่บ้างแล้วแต่ความหนาของไม้แต่ละอันซึ่งไม่เท่ากันกรงไก่ก็มีอยู่4ด้านก็ใช้ประมาณ80กว่าซี่นะครับอันนี้ครับก็ค่อยๆทำไปครับ